พลาดท่าให้บัตรเครดิตจนเป็นหนี้หัวโต โชคชัย เจริญสุข อดีตพระเอก ลาจอเก็บตัวเปิดร้านอาหาร วิวาห์เสานอกวงการ หากพูดถึงนักแสดงที่ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนละคร แน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของโชคชัย เจริญสุขอยู่ในใจเสมอ ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่กับภรรยาและลูก เปิดร้านอาหารที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชื่อร้านเถ้าแก่ลาว เขากลับทำงานเพลงร่วมกับศิลปินอีกหลายคนในอัลบั้ม The Small Dream Project พอนอกจากเจ้าตัวจะคอยเติมรสชาติให้กับละครแต่ละเรื่องแล้ว ยังเป็นนักร้องมากฝีมือที่มีผลงานเพลงคุ้นหูอีกด้วย โชคชัย เจริญสุขได้เดินทางมาร่วมพูดคุยในช่วงปลอด้วยรักและคิดถึงผ่านรายการ โดยระบุว่าก่อนเข้าวงการบันเทิงต้องทำมาหาเลี้ยงตัวเอง ตอนนั้นเรียนจบช่างกลก็เลยไปทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าตามโรงแรม หลังจากนั้นก็ได้สมัครงานที่กันตนาทำแผนกไฟฟ้า พอทำไปสักพักก็มีโอกาสได้มาเป็นผู้ช่วยช่างภาพ ถ่ายรายการตามสตูดิโอเหมือนปกติทั่วไป วันหนึ่งที่บริษัทมีงานถ่ายโฆษณา ตนได้มีโอกาสไปเจอกับโมเดลลิ่งโดยบังเอิญที่มาสอบถามช่องทางการติดต่อ ตนก็ได้ให้ไปคลุกคลีอยู่กับการถ่ายโฆษณาประมาณ 2-3 ปี ก็ได้มีโอกาสชิมงานละครเรื่องแรก อรุณสวัสดิ์ ถือเป็นละครที่แจ้งเกิดนักแสดงทุกคนในเรื่องเลยก็ว่าได้ ฟังจากเส้นทางชีวิตแล้ว ดูเหมือนจะราบรื่นมาโดยตลอด แต่โชคได้เปิดเผยกับทางรายการต่อว่า ครั้งหนึ่งเคยเกือบพลาดท่าเป็นหนี้เพราะบัตรเครดิตมาแล้ว เวลามีใบแจ้งหนี้มาที่บ้านจะตกใจตลอด หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งสติและหักใบเครดิตทิ้ง ไม่กลับไปใช้อีกเลย จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คิดที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็เปิดร้านอาหารชื่อว่าเถ้าแก่ลาว อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเตรียมเปิดเพิ่มที่จังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อร้านว่าครัวบ้านทุ่ง ซึ่งนอกจากร้านอาหารแล้ว ก็ยังรวมตัวกับเพื่อนๆ เปิดร้านจำหน่ายจักรยานสำหรับคนที่เริ่มหัดขี่จักรยานใหม่ๆ จากนั้นพิธีกรก็ได้ถามคำถามที่ทำให้ใครหลายๆคนถึงกับอมยิ้มแก้มแดง เพราะเป็นเรื่องของหัวใจ โดยเจ้าตัวได้เล่าว่า ตอนนี้มีความสุขดี ตนมีลูกแล้ว แต่ทางครอบครัวไม่ค่อยอยากเปิดตัวสักเท่าไหร่ และตนก็รักครอบครัวมาก และพอใจในความเป็นโชคชัย เจริญสุขมากๆแล้วในชีวิตนี้